เวลา5ทุ่ม31นาทีนะครับ The Strongest ได้ทำการอัปเดตมี 26 emote นะครับ แล้วก็ท่าใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ท่า Finish แล้วก็ M1 แบบใหม่ แล้วก็ Dash แบบใหม่ของทัตสึมากิ แล้วก็ต่อไปก็เป็น Private Server New Command มีปรับไซส์ผู้เล่นนะครับ แล้วก็ respawn มีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับ มีทางด้านของ skill 2ของทัตสึมากิที่จะปล่อยตอนเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นพายุเนาะ สามารถตีผู้เล่นที่อยู่ข้างในได้แล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นท่าของกาโร่นะครับ ท่าแรกนะครับ ถ้าโดน finish แล้วเนี่ยไม่สามารถกดตัว G เพื่อฟื้นคืนชีพได้แล้วนะครับ แต่ก่อนมันจะเป็น bug นะเป็น bug เป็น bug ที่ถ้าโดนโจมตีเนี่ยเรากด G ย้ำๆแล้วเราก็จะไม่ตายนะครับ เราก็จะตื่นขึ้นมานะครับ ต่อไปก็เป็นทางด้านของ Omni Directional Punch นะครับ ที่แก้ไขกล้องนะครับ ที่มัน bug นะครับที่มันติดไว้ ประมาณนั้น ถ้าใครออกกดออกจากเกมเนี่ยกล้องมันก็จะ bug นะครับ ส่วน Atomic Crave ก็คือไม่สามารถหลบได้นะครับ ถ้าคุณกำลังจะโดน finish สำหรับอัปเดตก็มีแค่นี้แหละครับ ส่วนที่ผมจะมารีวิวเนี่ยก็คือเป็นทางด้านของ Private Server New Command นะครับ ที่ผมจะรีวิวนะครับคืออันนี้นะครับ เราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง ใช้งานยังไง อยากจะใช้คำสั่งเนี่ยต้องใช้ตรงไหนนะครับมาที่ตรงที่ข้อความนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีให้พิมพ์นะครับผมจะพิมพ์ size username size นะครับ วิธีการใช้งานของมันก็คือเขียน size ไปครับ tag size นะครับ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะครับ ย้ำว่าเป็นชื่อจริงนะครับ ไม่ใช่ชื่อ เล่นนะครับ ย้ำว่าเป็นชื่อจริงของ ID เรานะครับแล้วก็ใช้ไปอย่างเช่นผมจะเอา ขนาดสัก 20ตัวผมก็จะใหญ่ประมาณขึ้น 20 นะครับ แต่ถ้าอยากให้มันกลับมาเป็นปกติเนี่ยก็เขียนไซส์นะครับ แล้วก็เขียนชื่อตัวเอง แล้วก็เขียน 1 นะครับอันนี้ก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ แต่ถ้าอยากให้มันเล็กลงไปอีกเนี่ยก็เขียนไซส์นะครับ แล้วก็เขียนชื่อตัวเองนะ เขียนชื่อตัวเอง แล้วก็ผมจะเอาสัก 0.5 นะครับ ก็จะเล็กลง เป็น 0.5 นะครับ แต่ถ้าอยากให้มันเล็กลงไปอีกเนี่ย ก็เขียนตามนี้เลยครับ ไซส์ นะครับ แล้วก็ 0.01 นะครับ อันนี้คือเล็กแล้วนะครับ เล็กมากๆอาจจะทุกคนอาจจะไม่เห็นตัวผมหรอกเห็นไหมเห็นตัวผมไหม เป็นเล็กๆเองนะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นขนาดปกติดีกว่า นะครับ ขนาดปกติดีกว่า ก็จะเป็นประมาณนี้ เราสามารถปรับไม่ได้จำกัดนะครับ ก็คือปรับเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวผมเอาสักไซส์ 80 แล้วกัน โอ้ตัวสูงเริ่มเทิมเลย นะครับ ไซส์ประมาณ 80 นะครับแต่ตัวสูงเกินไปปรับดีกว่า ไซส์หนึ่ง กลับมาขนาดไซส์เดิมแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคำสั่งต่อไปนะครับคำสั่งต่อไปก็คือ respawn username นะครับ ก็คือ reset นั่นแหละ respawn เดี๋ยวเขียนตามเลย respawn แล้วก็เขียนด้วย username ครับ ก็จะเป็นการ reset ใหม่นะครับ เขียนชื่อใครก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเองนะครับ เขียนชื่อใครก็ได้เนาะถ้ามีcommand นะครับ หรือว่าเราซื้อ private server ไปเนี่ย เราก็สามารถใช้ได้นะครับ respawn ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นอัปเดตสั้นๆนะครับ มันไม่ได้อัปเดตยิ่งใหญ่อะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ทัตสึมากิก็มี ทั้งหมดนะครับ สี่ท่าแล้วเนาะรอแต่ awake อย่างเดียวนะครับรอแต่ตื่นนะครับตั้งตื่น ตอนนี้ผมว่าผมจะวางแผนไว้ว่าจะซื้อตัว Early Access ไว้อยู่นะครับ ตอนนี้เก็บตังค์อยู่นะเพราะผมจะเอามารีวิวให้ดู แต่ผมก็คงจะรอทัตสึมากิให้ skill มันครบมี ulti ครบก่อน แล้วก็ปล่อยให้เล่นฟรีนะครับ เดี๋ยวผมค่อยซื้อ Early Access นะครับ สำหรับในวันนี้ก็คือผมแค่มารีวิว command นะครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วน emote เนี่ยผมยังไม่ได้ครบยัง <laughs> ขอโทษครับ emote เนี่ยผมยังไม่ได้ครบก็คือยังรีวิวไม่ได้มันมีตั้ง 26 emote นะครับ การที่จะได้ emote เนี่ยก็คือต้องค่าประมาณ 50 คิวนะครับ ถึงจะได้ emote มานะครับ ซึ่งมันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะ แต่วันนี้ผมก็มารีวิวแค่นี้แหละครับ มาแค่รีวิวคำสั่งนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ